สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมจะมา พาทุกคนเที่ยวไปยานจักรวาลอื่นนะครับ ไม่สนใจนะครับ นั่นคือสติ๊กเกอร์แปะไว้ในยานคันนี้ แต่ผมนั้น มาเล่าเรื่องให้อย่างหนึ่งที่ผมไม่ก็อยากจะไปหรอก มันอยู่บนโลกที่ชื่อว่าตุ๊กตา โลกที่ชื่อว่าเอิร์ธซึ่งมันนั้น ค่อนข้างจะ แพ้ทางเลยทีเดียวเชียว เพราะ สิ่งอะไรขนาดใหญ่กำลังจะมาถึง มันอันตรายมากและอลังการมากๆเตรียมตัวรับไปให้ดีๆเลย นู่นนู่นนู่น นู่นนู่นนู่น ไอ้กองอะ อะไร อะไร อะไรเนี่ย ลงมาทำไม ลงมาทำไมเนี่ย ไม่รู้ ให้มากินข้าวมั้ง เจ๊บ ผมขอกินข้าวนะ เอาฉันไปขอเฝ้าเงินฉันต่อแล้วกัน แค่นั้นเลยครับ สิ่งอะไรที่เป็นขนาดใหญ่กำลังมาถึงโลกนั้น ติดตามไว้เลยครับ